ถ้าไม่มีคุณหนุ่มก็ไม่มีวันนี้ แม่ลัลลาเบลพาหลานเจอหนุ่ม กรรชัย ขอบคุณที่ช่วยเหลือ งานนี้มีน้ำตาคลอ ยังคงจำคดีลัลลาเบล พริตตี้ดับปริศนา ขณะรับงานที่บ้านบางบัวทองกันได้ไหมคะ เวลาผ่านมาเนิ่นนานเป็นปีแล้ว เราก็ได้ทราบกันว่าลัลลาเบลเองมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน ซึ่งตอนนี้ทางด้านพิธีกรหนุ่มชื่อดัง หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย ขอดูแลค่าเทอมของลูกลัลลาเบล ตั้งแต่เขาเสียชีวิต ดูแลมาสามปีแล้ว โดยพี่หนุ่มเผยเหตุผลที่ช่วยเรื่องนี้ไว้ว่า ผมต้องคืนให้เขาด้วย ไม่ได้คำนึงแต่ว่าเอาเรื่องของเขามาเพื่อเรตติ้ง ผมรู้สึกว่าต้องคืนให้เขาบ้างล่าสุดพี่หนุ่มร่วมรายการแฉ และมีคุณแม่ลัลลาเบลได้พาลูกสาวของลัลลาเบลมารายการด้วย เมื่อได้เจอกัน คุณแม่และลูกลัลลาเบลก็ได้สวมกอดพี่หนุ่ม หลังไม่ได้เจอกันมานานมาก ซึ่งคุณแม่ตอนนี้มีอาชีพขายขนม ขายอาหารตามสั่ง ถามว่าลำบากไหมช่วงนี้ คุณแม่บอกว่าอย่ามองว่าลำบากเลย เพราะชีวิตเรามีภาระเราก็ต้องทำก่อนจะสัมภาษณ์และพูดถึงเรื่องของลัลลาเบล พี่หนุ่มก็ได้ขอให้พาลูกลัลลาเบลออกไปก่อน เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ ยังไม่อยากให้น้องมารับรู้ นอกจากนี้คุณแม่ยังได้บอกว่า หลานเข้าใจว่าคุณแม่เขาเสียอยู่บนสวรรค์ แต่เราจะไม่บอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นที่คุณแม่เขาเสียพูดถึงเรื่องการดูแลช่วยเหลือจากพี่หนุ่ม คุณแม่ถึงกับเสียงสั่น และหันไปพูดกับพี่หนุ่มว่า แม่ขอบคุณคุณหนุ่มสุดๆเลย ถ้าไม่มีคุณหนุ่มจะไม่สามารถเรียนตรงนี้ได้ คุณหนุ่มได้ยกมือไหว้และบอกว่า ไม่เป็นไรครับแม่ ยินดีครับ คุณแม่ก็ได้ยกมือไหว้กลับนอกจากนี้คุณแม่ก็ได้พูดต่ออีกว่า อย่างตอนเบลอยู่ ดูมาหลายโรงเรียน เขาเลือกตรงนี้ไว้ ดีที่สุดสำหรับลูกของเขา ย้อนไปตอนที่คุณหนุ่มมาบอกว่าจะขอช่วยเหลือด้านนี้ รู้สึกตื้นตันมากๆ ไม่คิดว่าจะมีใครเป็นแบบนี้ ไม่คิดเลยจริงๆ ว่าจะมีคนแบบคุณหนุ่มอยู่ ตรงนี้เป็นภาระของเรา แต่คุณหนุ่มก็ยื่นมือมาช่วยไง ใครถามก็บอกว่าคุณหนุ่มช่วยค่าเทอมน้อง ถึงอยู่ตรงนี้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.